สวัสดีครับ ผมชูก้า เพื่อนๆคงจะรู้จักหลุมดำกันใช่ไหมครับ เราทุกคนคงรู้กันใช่ไหมครับ ว่าหน้าที่ของหลุมดำคืออะไร แต่ในจักรวาลของเราอาจจะมีหลุมดำประหลาดชนิดหนึ่ง ที่ทำตัวเหมือนปรสิตที่มันคอยดูดกินพลังงานของดาวฤกษ์ที่มันอาศัยอยู่ ซึ่งในกรณีนี้คือ ดาวฤกษ์ที่มีขนาดและมวลไม่ต่างไปจากดวงอาทิตย์ของเรา มันได้ดูดกินพลังงานจนทำให้ดาวฤกษ์นั้นมีสภาพคล้ายดาวยักษ์แดงที่ใกล้สิ้นอายุขัยไปในที่สุด ดร.เอิร์ธ เบลลิงเกอร์ ผู้นำทีมนักวิจัยจากมหาลัยเยลของสหรัฐ และสถาบันมักพลังค์เพื่อการศึกษาฟิสิกส์ดาราศาสตร์ของเยอรมนี ได้ระบุว่ายุคบรรพกาลที่เอกภพเพิ่งถือกำเนิดใหม่ อาจมีหลุมดำขนาดจิ๋วที่เกิดขึ้นจากการยุบตัวของห้วงอวกาศที่มีความหนาแน่นสูง และไปรวมตัวเข้ากับสสารที่กำลังก่อตัวเป็นดาวฤกษ์ทำให้มันสามารถหลบซ่อนตัวอยู่ภายในดาวฤกษ์ซึ่งมันสามารถอยู่ได้นานหลายพันล้านปี ในขณะที่ดูดกลืนมวลสารของดาวฤกษ์ ดาวฤกษ์เคราะห์ร้ายดวงนี้จะถูกดูดกินพลังงานไปอย่างช้าๆ จนเจ้าตัวหลุมดำปรสิตนี้จะเติบโตขึ้น เดิมทีแนวคิดนี้มาจากการพยายามตอบคำถามเรื่องที่มาของสสารมืด ซึ่งสตีเฟน ฮอว์กิง นักฟิสิกส์อัจฉริยะ ได้เคยเสนอเอาไว้ว่า หลุมดำที่มีขนาดเล็กมาก ที่มีมวลเท่ากับดาวเคราะห์ขนาดย่อม ตัวอย่างเช่นดวงจันทร์หรือดาวเคราะห์น้อย สามารถจะเกิดขึ้นได้ในยุคบรรพกาลระหว่างช่วงเวลาไม่กี่วิหลังเกิดเหตุการณ์บิ๊กแบง เนื่องจากสสารในเอกภพที่ยังร้อนจัดและหนาแน่นสูง บางส่วนได้ยุบตัวลง จนกลายเป็นหลุมดำที่ขนาดเล็กกว่าปกติ แต่อย่างไรก็ตามจนถึงปัจจุบัน นักดาราศาสตร์ก็ยังไม่สามารถค้นหาหลุมดำนี้พบ แม้จะมีความเป็นไปได้ทางทฤษฎีสูง โดยฮอว์กิงเคยสันนิษฐานเอาไว้ว่าหลุมดำเล็กจิ๋วจากยุคบรรพกาลที่อาจเป็นแหล่งกำเนิดของสสารมืด มันอาจหลบซ่อนตัวอยู่ในดาวนิวตรอนหรือดาวยักษ์แดงก็เป็นได้ ด้วยเหตุนี้ ดร.เบลลิงเกอร์และคณะจึงทำการศึกษาเพิ่มเติมทางทฤษฎีว่าหากหลุมดำปรสิตนี้มีอยู่จริงและอาศัยอยู่ในใจกลางของดาวฤกษ์ที่มีขนาดเท่ากับดวงอาทิตย์ของเรา มันจะมีลักษณะภายนอกแบบใดบ้าง ที่แสดงออกให้ล่วงรู้ได้ว่าดาวดวงนั้นกำลังถูกหลุมดำที่อยู่ในตัวมันเองกลืนกินอยู่ ได้มีการคำนวณและใช้แบบจำลองคอมพิวเตอร์ทดสอบด้วยการใส่หลุมดำจิ๋วเข้าไปในดาวฤกษ์มีหลากหลายขนาดที่มีมวลตั้งแต่ 0.8 เท่าไปจนถึง 100 เท่าของมวลดวงอาทิตย์ทำให้พบว่าหากหลุมดำนั้นมีมวลน้อยเกินไป มันก็จะโตขึ้นได้ช้ามาก และต้องใช้เวลากลืนกินมวลสารของดาวฤกษ์นั้นนาน โดยใช้เวลาหลายพันล้านปีกว่าจะหมด แต่ถ้าหากหลุมดำปรสิตนั้นมีมวลเท่ากับดาวเคราะห์แคระมันจะทรงพลังขึ้นอย่างมาก จนสามารถดูดกินมวลสารของดาวฤกษ์ที่คล้ายกับดวงอาทิตย์ได้หมดภายใน 1,000 ล้านปี โดยระหว่างนั้นหลุมดำปรสิตมันจะสามารถเพิ่มมวลพลังงานของตนเอง รวมทั้งแผ่พลังงานความร้อนและแสงสว่างมหาศาลออกมาได้ เมื่อหลุมดำปรสิตนี้เติบโตแข็งแกร่งยิ่งขึ้น แสงสว่างและพลังงานของดาวฤกษ์จะไม่ได้มาจากปฏิกิริยานิวเคลียร์ฟิวชันภายในอีกต่อไป แต่ทั้งหมดจะมาจากความเคลื่อนไหวของหลุมดำแทน ทำให้ดาวฤกษ์ที่ถูกปรสิตยึดครองได้กลายเป็นดาวฮอว์กิง เพราะลักษณะของมันตรงตามทฤษฎีของฮอว์กิงมากที่สุด โดยทีมวิจัยยังพบอีกว่า แม้ดาวฮอว์กิงจะมีลักษณะภายนอกเหมือนกับดาวฤกษ์ทั่วไป แต่ผิวภายนอกของมันจะขยายใหญ่ขึ้น เหมือนกับดาวยักษ์แดงที่ใกล้สิ้นอายุขัย แต่ว่าระดับอุณหภูมิของมันจะเย็นกว่าดาวยักษ์แดงที่มากจนผิดสังเกต ทั้งยังมีคลื่นเสียงจากการสั่นสะเทือนข้างในที่ผิดไปจากดาวฤกษ์ธรรมดาอีกด้วย ความรู้ที่ได้จากการศึกษาทดลองทฤษฎีนี้ จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง ในการค้นหาดาวฮอว์กิงที่อาจจะมีหลุมดำปรสิตนี้อยู่ภายใน ซึ่งเป็นที่มาของสสารมืดเอาไว้ด้วย โดยในปัจจุบันนักดาราศาสตร์ได้ค้นพบดาวยักษ์แดงที่เย็นผิดปกติ ส่วนสถานที่พวกเขาค้นพบก็คือในกาแล็กซีทางช้างเผือก สำหรับ EP นี้นะครับ เจ้าหลุมดำปรสิตก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถเพิ่มเติมข้อมูลได้เลยนะครับ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ EP นี้มีเพียงเท่านี้นะครับ EP หน้าเจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ